ทะเลสงบ เพราะไร้ลม เมื่อลมแรง คลื่นจึงแรง เมื่อลมเบา ไม่มีลม คลื่นจึงเบา ฉันใดถ้าเราทำกรรมหนักไว้ ก็เหมือนลมพายุที่รุนแรง จะซัดบ้านเรือนซัดทุกอย่าง ปลิวไปไม่มีจุดหมาย แต่หากเราไม่ได้สร้างกรรมหนักกรรมชั่วมากมาย ลมนั้นก็ไม่มีความแรง ไม่มีความเร็ว คลื่นนั้นก็เบา เมื่อกระทบเข้ามา ก็แทบจะไม่รู้สึกว่านั่นเป็นคลื่น หยุดทำกรรมชั่ว สร้างแต่กรรมดี ลมหรือกรรมชั่วจะได้เบาบางลง รู้สึก แต่ไม่ทุกข์กับมัน เดินธรรม ประจวบคีรีขันธ์ อ่าวมะนาว